คุณผู้ชมคะในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานของนักกอล์ฟไทยในรายการสิงห์ไทยแลนด์จูเนียร์เวิลด์กอล์ฟแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบสาม ที่ผ่านมากันเลยค่ะ สุรดิษฐ์ที่จับมือกับณัชพลนักกอล์ฟทีมชาติไทย โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากขึ้นนำในประเภททีมชาย สิงห์ไทยแลนด์จูเนียร์เวิลด์กอล์ฟแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบสาม โดยในปีนี้นะคะได้มีนักกอล์ฟจากประเทศต่างๆเข้าร่วมถึง สิบสี่ ประเทศ อาทิ แคนาดา ฟินแลนด์ อินเดีย มาเลเซีย และไทยที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ขณะที่ผลการแข่งขันในวันที่ สาม ประเภททีมชาย นักกอล์ฟไทยสุรดิษฐ์ยงเจริญชัย และณัชพลศรีหนุ่ม ช่วยกันทำคะแนนได้ ห้า โอเวอร์พาร์ สองร้อยเก้าสิบสาม นำทีมจากฟินแลนด์อยู่ที่ แปด สโตรก ต่อกันที่ประเภททีมหญิง กัญญลักษณ์ ปีดาสุทธิจิต และพิมนิพาปานทอง ทำคะแนนรวม สาม โอเวอร์พาร์ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ทิ้งห่างจากทีมไต้หวันถึง ยี่สิบแปด สโตรก นักกอล์ฟเยาวชนทีมชาติไทย เผยว่าผลงานที่ผ่านมานั้นอาจจะยังเล่นไม่ค่อยดีมากนัก แต่อย่างไรก็ตามจะคว้าแชมป์ในรายการนี้ให้ได้ค่ะ
ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับ เพราะว่าวันนี้ตีไม่ค่อยดี สองสองวันบวกหกครับ เมื่อวานบวกหนึ่งวันนี้บวกห้าครับ วันนี้ก็เยอะไปนิดนึง เล่นไม่ค่อยตามแผนเท่าไหร่ครับ ก็น่าจะมีประเทศเดนมาร์กกับฟินแลนด์มั้งครับ ที่ออกในก๊วนเดียวกันวันนี้ครับ ตั้งเป้าก็พยายามจะตีทำสกอร์พรุ่งนี้คือวันสุดท้ายให้ดีที่สุด แล้วก็น่าจะได้แชมป์ประเภททีมอะครับครับ
ก็วันแรกก็ลบสองครับ ส่วนวันนี้ตีไม่ค่อยดีครับ บวกหนึ่งสกอร์รวมก็ลบหนึ่งอยู่ครับ น่าจะเป็นผู้นำอยู่นะครับตอนนี้
พอใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ผลผลงานรวมก็ก็พอใจอยู่ครับ แต่วันนี้ผลงานไม่ค่อยน่าพอใจสักเท่าไหร่ครับ
เราคิดว่าคู่แข่งที่น่ากลัว
คู่แข่งที่น่ากลัวก็น่าจะเป็นประเทศเดนมาร์กครับ เพราะตีดีไล่เรามาครับ
อืมเราตั้งเป้ายังไง
ตั้งเป้ากะก็จะได้แชมป์ overall ครับ แล้วก็แชมป์ประเภททีมด้วยครับผม ก็ช่วยส่งกำลังใจให้พวกผมทีมชาติไทยในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยครับผม
ส่วนผลการแข่งขันในประเภทอื่นๆที่น่าสนใจ อัตยาทิติกูล คว้าแชมป์โอเวอร์ออล สองวัน สามสิบหก หลุมไปที่ หนึ่ง อันเดอร์พาร์ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม สำหรับในวันนี้ สิบ พฤศจิกายน จะเป็นการแข่งขันรอบสุดท้ายประเภททีม เริ่มแข่งขันตั้งแต่ เจ็ดโมงสามสิบ นาที ที่สนามกอล์ฟหลวงหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เอกชัยพวงทองถ่ายภาพ วราพรเหลืองสวัสดิ์ รายงานจากอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์